รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
บลจกรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด
น้ำใส ๆ ที่เราใช้ รู้หรือไม่มาจากไหน ประเทศไทยมี ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำหลัก สองร้อยห้าสิบสี่ ลุ่มน้ำสาขา มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยกว่า เจ็ดแสนล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำท่าที่ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง ดังนั้นการบริหารทรัพยากรน้ำไม่เพียงพอต่อทุกภาคส่วน จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะน้ำคือชีวิต East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิต เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อชุมชน
ปลายปีจะลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ New World โลกใหม่ กับผมทนง ขันทอง และคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการลงประชามติ
ค่ะ
นะครับ ที่จะมาถึงนี้ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ โดยชาวสวิสนะครับ จะไปลงประชามติ
ค่ะ
รักทองสวิส
ค่ะ
หรือว่า Swiss Gold Initiative นะครับ ซึ่งผลของประชามตินี้จะมีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ต่อ
ค่ะ
ตลาดทองและนโยบายการเงินของธนาคารกลางประเทศต่างๆทั่วโลก
อืม รวมถึงอนาคตของสวิสด้วยป่ะ
<laughs> รวมทั้งอนาคตของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ว่าจะดำเนินนโยบายทางด้าน การเงินอย่างไรต่อไปนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งราคาทองด้วยนะครับ ให้จับตาวันที่
อืม
สามสิบ พฤศจิกายนนี้ให้ดีๆนะครับ ว่าชาวสวิสจะเอาอะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ
ในประชามติอันนี้นะครับ มีสาระสำคัญ สาม ประการ
ค่ะ
ก็คือว่า ประการแรกทองคำของธนาคารสวิส หรือว่าธนาคารกลางสวิสชื่อว่า Swiss National Bank นะครับ
อืม
ต้องเก็บรักษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้น
ค่ะ
ไม่ใช่เอาไปฝากซีซัว ตอนนี้ได้ข่าวว่า ธนาคารกลางสวิสเนี่ยเอาทองไปฝากที่ Federal Reserve ของสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งที่อังกฤษส่วนหนึ่ง
เขา เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ Swiss National Bank
อืม
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ที่
อืม
Bank of England แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ที่ Bank of Canada
อืม
ทีนี้เรามาดูว่าสัดส่วนเนี้ยความจริงฝากเมืองนอกนี่ถือดูเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะดูไม่ออกแต่เยอะทีเดียวนะ เพราะว่าทองคำของสวิสตอนนี้มีอยู่
ครับ
หนึ่งพันสี่สิบ ตัน หนึ่งพันสี่สิบ
ครับ
ตันเนี่ยปรากฏว่าถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตันเก็บไว้ในสวิส
อืม
อีก สองร้อยแปด ตันฝากไว้ที่ Bank of England แล้วก็อีก หนึ่งร้อยสี่ ตันฝากไว้ที่ Bank of Canada เพราะฉะนั้นฝากอยู่เมืองนอกจะเจอแบบกรณีเยอรมันหรือเปล่า ทวงทองแล้วไม่ได้คืนอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้ครับเขาบอกว่าให้รออีกสิบปี
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ครับประการที่สองนะครับ Swiss National Bank ไม่มีสิทธิ์ขายทองคำสำรองระหว่างประเทศ
ค่ะ
หมายความว่าประชามตินี้ต้องการให้เวลาทองคำสำรองเข้าไปอยู่ในคลังมหาสมบัติ
อืม
ของชาติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ห้ามขาย
ค่ะ
ประการที่สาม Swiss National Bank ต้องถือทองคำสำรองอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของทรัพย์สินทั้งหมด
อืม
หรือว่าในทุนสำรองระหว่างประเทศของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยต้องถือทอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม มันมีนัยยะความหมายไหมฮะสำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้
เอ่อไม่ทราบเหมือนกันเอาหลักเกณฑ์อะไรไปกำหนด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยทองคำสำรองระหว่างประเทศของ
อืม ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์นะมีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากเปรียบเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ในช่วง เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
อืม
ทองคำ มีสัดส่วนถึงสูงถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของทุนสำรองระหว่างทั้งหมด
ค่ะ
ของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งสาเหตุหลักนี้เองนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์มีทองคำเยอะ
อืม
ทำให้ค่าเงินฟรังสวิสฟรังนะครับมีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
มีเสถียรภาพมีความมั่นคงและเป็นที่ต้องการของหลายๆประเทศจำได้ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางธนาคารประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือเงินสวิสฟรังอยู่ในเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ถ้าเทียบสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของทองคำในทุนสำรองเนี่ย สวิสเองเนี่ยถือว่าต่ำมาก เพราะว่าเทียบกับเยอรมัน เทียบกับอิตาลี เทียบกับฝรั่งเศส มีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของทุนสำรองทั้งหมด
อืมครับแต่วันนี้อะไรล่ะที่เป็นสาเหตุให้เกิดมี แรงกดดันการเมืองภายในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็น
ค่ะ
ประเทศเล็กๆนะครับถือว่าเป็นประเทศที่ดำเนินนโยบายเป็นกลางมาตลอดนะครับอยู่ใจกลางของ
ค่ะ
ยุโรปมีประชากรแค่แปดล้านคนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอุตสาหกรรมหลักๆของประเทศก็คือ อุตสาหกรรม banking
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินของโลก
อืม
มีการท่องเที่ยวที่ลือชื่อเพราะว่าภูมิ
ค่ะ
ภูมิศาสตร์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่โอ้โหสวยอันดับหนึ่ง
สวยงามค่ะ
นะสวยงามมีเทือกเขาแอลป์นะครับที่งดงามนะครับใครๆก็อยากจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กัน
มีแม่น้ำไรน์ไหลผ่าน
ครับ แล้วก็ มีอุตสาหกรรมช็อกโกแลตที่ลือชื่อนะครับและที่สำคัญที่สุดนาฬิกาในโลกนี้นะครับถ้าบอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
Swiss made แล้ว ถือว่าสุดยอดที่สุดนะครับนาฬิกา ที่ แพงนะครับเป็นนาฬิกาแฟชั่นนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นนาฬิกาที่ใครๆก็อยากจะเอาไว้เป็นที่ประดับนะครับ
ค่ะ ยี่ห้อสินค้าของสวิสถ้าเราได้ชื่อได้ยินชื่อเราอาจจะคุ้นๆ ยู บี เอส
อ่า
Union Bank of Switzerland ใช่ไหมคะ
ครับ
Nestle
อืม
ก็มาจากสวิสผลิตช็อกโกแลตพวกนี้ค่ะ
ครับ
เอ บี บี ก็คือพวกที่เป็นวิศวกรรมก่อสร้าง
ครับ
หรือว่า Roche คือพวกเวชภัณฑ์พวกยา
ครับ
อันนี้คือยี่ห้อดัง
ครับ สาเหตุที่มีมีความเคลื่อนไหวในการให้มีการลงประชามตินะครับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อที่จะเปลี่ยน
ๆค่ะ
นโยบายการถือครองทองของธนาคารกลางของประเทศนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งนโยบายทางด้านการเงินนี้ทั้งนี้เนื่องจากว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการถือครองทอง
อืม ค่ะ
อย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ก็คือตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเอ่อ Swiss National Bank ครับมีทองคำสำรองอยู่ สองพันหกร้อย ตัน
ค่ะ
ปริมาณนี้ก็เทียบเท่าประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของทองคำ สำรอง แปดเปอร์เซ็นต์ ของหลัก
ทุนสำรองทั้งหมด
ทุนสำรองทั้งหมดนะครับของของสวิส
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็มีการทยอยขายทองคำออกไป
ค่ะ
ช่วงนี้คงจำได้นะครับเป็นช่วงที่ ยุคความเฟื่องฟูของ Fiat Currency
อืม
เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ดอลลาร์
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นเงินสกุลหลักของโลกเนี่ย
อืม
ยิ่งใหญ่ทั้งๆที่ดอลลาร์เป็นเงินกระดาษธรรมดา
ค่ะ
พิมพ์ออกมาโดยไม่มีทองคำหนุนหลังนะครับเพราะฉะนั้นเอง โลกก้าวเข้าไปสู่ ยุค Fiat Currency System หรือว่าระบบเงินกระดาษเป็นใหญ่ ทำให้มีการโฆษณาชวนเชื่อระหว่าง
ค่ะ
นักเศรษฐศาสตร์นักการเงินของโลกรวมทั้งทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ บอกว่า ไม่มีความจำเป็นที่ ประเทศต่างๆจะต้องถือ
ค่ะ
ทองในทุนสำรองระหว่างประเทศมากๆเพราะว่าแหมทองคำก็ดูสิ
อืม
ช่วง เจ็ดสิบ ช่วง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แปดสิบ เป็นต้นมานี่ราคาไม่ได้ไปไหนไม่ได้กระดิกไปไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย เหรียญ
อืม
ต่อออนซ์เท่านั้นเองจะถือทองทองไปทำไมให้มาถือดอลลาร์ดีกว่าหรือไม่ก็ไปถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
ค่ะ อืม
หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลของกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดีต่างๆน่าจะดีกว่าเพราะอะไร
ค่ะ อืม
หนึ่งให้ยิวให้ผลตอบแทนสองฐานะการเงินของกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยโอ้โห
ค่ะ
Triple A ทั้งนั้นเลย
ค่ะมีความมั่นคง
มี อ่ามีความมั่นคงไม่มีการเบี้ยวหนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็มีดอกแล้วก็
ค่ะ
อาจจะได้อานิสงส์จากการที่ ค่าเงินของ กลุ่มประเทศเนี้ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งดอลลาร์เนี่ยมันมีมีวันจะแข็งขึ้นเนื่องจากว่าเป็นเงินสกุลหลักของโลกก็ได้กำไร
ค่ะ โอ้
ที่ไปถือทอง
ค่ะ
โลหะสีเหลืองๆไปทำไมนะครับมันไม่มีประโยชน์อันนี้เองนะครับคือขบวนการล้างสมองนะครับในช่วงนั้นที่เกิดขึ้นมาทำให้
อืม ค่ะ
ธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ย ทยอย
อืม
นะครับโดยเฉพาะยิ่งในโลกตะวันตกนะครับทยอยที่จะ
ค่ะ
ขายขายทองออกมา
อืม
รวมทั้งแบงก์ชาติเราด้วยป่ะคุณวัชรา
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนั้นคนอาจจะไม่รู้สึกเพราะว่าไม่มีบทเรียนแต่พอย้อนมาดูปัจจุบันและย้อนหลังกลับไปที่คุณทนงว่าปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสหรัฐอเมริกามีความมั่นคงอยู่แค่ไหน
ครับ อืม
ทั้งฐานะการเงินฐานะการคลัง
ครับ
ประเทศเด็กกลุ่มยุโรปเองก็เหมือนกันตอนนี้เกิดวิกฤตอะไรขึ้นในยูโรโซน
ครับ
เราก็เห็นกันอยู่
อืม ครับ เอ่อพวกพ่อมดการเงินโลกเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นนะครับสามารถทำให้ดอลลาร์กระดาษที่พิมพ์ออกมาโดยไม่มีทองคำสำรองเนี่ยเป็นรากฐาน นะครับเป็นเสาหลักของระบบการเงินโลกได้นะครับ ในเมื่ออย่างที่บอกนะครับดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกแล้วธนาคารกลางประเทศต่างๆที่ถือดอลลาร์เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศได้
ค่ะ
ก็เลย มองดูกันว่าไม่จำเป็นที่จะต้องถือทองคำอีกพวกนี้เวลาไปประชุมกันนะในเวทีประชุมระหว่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งในเวทีประชุมของ
ค่ะ อืม ค่ะ
World Bank ไอ เอ็ม เอฟ ก็พูดคุยกันอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ใส่เข้าไปในหัว
ค่ะ
indoctrinate นะครับอย่างนี้ว่าทองคำไม่มีค่าหรอกถือดอลลาร์ดีกว่าทำให้มีการทยอยอย่างที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
ขายทองคำ ออกมาและนั่นคือ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางด้านการเงินนโยบายการถือครอง
อืม
ทองคำในสำรอง
ค่ะ
ในทุนสำรองระหว่างประเทศของสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เอ่อโดยเฉพาะยิ่งจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต้องถือว่าในปีเกิดขึ้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่อประเทศนี้เข้าเป็นสมาชิก
ค่ะ
ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่าไอ
อืม
เอ็ม เอฟ
ค่ะ
อืม อันนำไปสู่เราก็รู้นะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยจะคอยแนะนำสมาชิกประเทศเนี่ยพูดง่ายว่าต้อนให้เข้าคอก
ค่ะ
ต้อนเข้าไปสู่ระบบ Fiat Currency System
อืม
ต้อนเข้าไปให้ ใช้เงินสกุลให้ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสกุลหลักของโลก
ค่ะ
ในการ และทุกครั้งเนี่ยถ้าหากว่าประเทศใดก็ตามเนี่ยมีปัญหา balance of payment
ค่ะ
นะหรือว่ามีปัญหาเงินทุนไหลออก กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็จะ รวบรวม
อืม
เอาดอลลาร์นะมาช่วยประเทศเนี่ยในการที่จะแก้ไข
ค่ะ
สภาพคล่องเหมือนประเทศไทยเคยเจอวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดอลลาร์หายหมด
อืม
เกือบ สี่หมื่น ล้านเนี่ยหายหมดเกลี้ยงกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็ไปรวบรวมเอาดอลลาร์มา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
ล้านมามาแปะให้ประเทศไทยนะเป็น
อืม
standby credit เป็นเครดิตให้ประเทศไทยกู้ยืมเงินเพื่อที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นใน
ค่ะ
ในค่าเงินเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ทองคำเนี่ยมันค่อยๆเลือนหายไปทั้งทั้งที่เดิมทีเนี่ยทองคำถือว่าเป็นเงิน
ค่ะ
เป็น เงินที่แท้จริงนะครับเป็นสิ่งที่ เป็นตัวแทนของการแลกเปลี่ยน
อืม
ซื้อขายสินค้าแล้วก็
ค่ะ
บริการนะครับแล้วก็เงินกระดาษที่พิมพ์ออกมาโดยธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็น
ค่ะ
promissory note
อืม
ก็คือเป็นตราสาร
ค่ะ
กระดาษที่สัญญาว่าจะจ่ายทองในปริมาณใด
ค่ะ
ในปริมาณหนึ่งใช่ไหมครับคงจำกันได้นะครับว่า โลกเราเนี่ย ผ่านยุคของเงินกระดาษแล้วก็ยุคทองหรือว่า gold standard นะ fiat currency system แล้วก็ gold standard เนี่ยสลับกันไปมาตลอดนะครับแล้วก็ช่วงศตวรรษที่ยี่สิบ เป็นต้นตั้งแต่ต้นมาเนี่ย
อืม
ถือว่าโลกเราอยู่ในยุคของ gold standard หรือว่ายุคมาตรฐานทองคำนะฮะก็คือหมายความว่า เเงิน กระดาษที่พิมพ์ออกมาเนี่ยจะต้องมีทองคำหนุนหลังบ้านเราก็เหมือนกันนะครับบ้านเราก็ต้องมีทองหรือว่า
ค่ะ
silver หรือว่า แร่เงินนะครับหนุนหลังอเมริกาก็มี silver เหมือนกันนะครับมี banknote ดอลลาร์ที่ออกมาเนี่ยเขียนเลยนะครับเป็น silver นะครับหนุนหลังมีทองคำหนุนหลังนะฮะปริมาณเท่าใดคือหมายว่าถ้าว่าเราถือ เงินหนึ่งดอลลาร์สามารถที่จะไปแลกคืนกับกระทรวงการคลังได้
อืม
เป็นแร่เงินในปริมาณกี่กรัมกี่กรัมก็ว่ากันไปทองเหมือนกัน
ค่ะ แต่พอในยุคจักรวรรดินิยมที่เฟื่องฟูสูงสุด
ครับ
ตามที่คุณทนงว่าก็คือว่า ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วสหรัฐอเมริกาบอกว่าทุกอย่างไม่สำคัญ
ครับ
นอกจากเงินดอลลาร์สีเขียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยพิมพ์เงินออกมาโดยที่ไม่ต้องมีทุนสำรองหนุนหลังและเป็นประเทศเดียวในโลกที่พิมพ์ปริมาณเงินพิมพ์ดอลลาร์เท่าไหร่ก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีทุนสำรองเลย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้สืบค้นไปถึงนะคะว่าก่อนหน้าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเรามีทองอยู่ในทุนสำรองเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าทองเนี่ยคือตัว ชุบประเทศไทยให้เกิดมาใหม่ก็ได้เพราะว่าตอนช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม
ประเทศเราทุนสำรองหายหมดเลย
อืม
แถมเป็นหนี้จริงๆแล้วติดลบด้วยซ้ำสี่หมื่นล้านเหรียญที่ไปสู้กับนักเก็งกำไรพวก
ครับ
hedge fund ทั้งหลายเนี่ยที่มาโจมตีเงินบาทเนี่ย
อืม
หมดเกลี้ยง
ครับ
และยังติดลบเพราะว่า ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะปั๊มเงินแต่ทองของหลวงตามหาบัวท่านช่วยประเทศไทยรอดจนถึงวันนี้
อืม อืม
ค่ะ
ครับ คือพูดง่ายๆว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการพิมพ์เงินออกมาเงินกระดาษออกมา
ค่ะ
มากกว่าปริมาณ ทองคำสำรองที่ตัวเองถืออยู่นะครับในช่วงช่วงยุค หกสิบ นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงคงจำได้นะครับสงครามเวียดนามสหรัฐอเมริกามีภาระทางด้านการคลังเยอะทำสงครามเยอะ
ค่ะ
ก็เลยหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนิกสันนะครับประธานาธิบดีนิกสันก็เลยเลิกที่จะผูก ดอลลาร์กับทอง
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย ทองคำนะครับ หนึ่งออนซ์เนี่ยแลกได้สามสิบห้าเหรียญสหรัฐอเมริกา พอสหรัฐอเมริกาเลิกผูกปุ๊บ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีเงินมีทองไหลออกจากสหรัฐอเมริกาเยอะมีคนเอาดอลลาร์มาแลกเพราะว่าเขาไม่มั่นใจในงบประมาณขาดดุลของสหรัฐอเมริกาและรวมทั้งการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอย่าง หนักบักโกรกเลยแหละนะครับของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ก็สหรัฐอเมริกาก็เลยใช้อำนาจบาตรใหญ่นะครับในการที่จะเลิกระบบมาตรฐานทองคำ
ค่ะ
ณ สามสิบห้า เหรียญต่อหนึ่งออนซ์เลิกไปเลยก็คือสหรัฐอเมริกาพิมพ์ดอลลาร์ออกมาโดยไม่มีอะไรหนุนเลยคือคนที่ถือก็ถือไปนะครับแล้วก็ให้ถือว่า เงินดอลลาร์เนี่ยดีเหมือนกับทองหรือไม่ก็ดีมากกว่าไปกว่าทองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นเองจากนั้นมาเนี่ยนะครับพวกที่ดูแลระบบการเงินโลกก็จะพยายามนะครับ
อืม
ที่จะ indoctrinate หรือว่า สร้าง โฆษณาชวนเชื่อให้กับประเทศต่างๆให้กับผู้ดูแลนโยบายทางด้านการเงินหรือว่าตำลงตำราทางด้านเศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ให้มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทองน้อยลงให้มีการยอมรับในเงินกระดาษมากยิ่งขึ้น อันนำไปสู่ธนาคารกลางประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยค่อยๆให้ความสำคัญกับการถือครองทอง
ค่ะ
น้อยลงไปและ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือว่า Swiss National Bank ธนาคารกลางสวิสก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นที่เป็นดูเหมือนว่าจะเป็นเหยื่อนะครับหรือว่า
ค่ะ
เป็นประเทศที่ตกอยู่ภายใต้ กลลวงอันนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
Swiss National Bank นะครับมี การแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้ได้รับความร่วมมือจากนักการเมืองเลยนะ
ค่ะ
นักการเมืองเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบหกนะฮะมีความพยายามที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพื่อที่จะเลิก หมายถึงว่าให้ธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเลิกที่จะผูก ค่าเงินฟรังก์กับทอง
ค่ะ
และโอนอำนาจเนี่ยนะฮะมาให้ทางรัฐบาลแทนนะครับในการที่จะ ดูแลทองคำนะครับ และก็ประสบความสำเร็จ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และในปีเดียวกันนั่นเองเนี่ย Swiss National Bank ก็รีบเลยนะครับเข้าไปเป็นสมาชิก กับ Washington นะครับเขาเรียกว่า ข้อตกลงวอชิงตันนะครับ ในการขายทอง
ค่ะ
Washington Agreement on Gold Sales นะครับข้อตกลงในการขายทองก็พูดง่ายๆว่าธนาคารกลาง
ค่ะ
ก็มาร่วมกันปรับสภาพคล่องคนไหนมีเงินก็
ค่ะ
คนไหนต้องการที่จะมีเงินในการปรับสภาพคล่องก็อาจจะเอาทองไปขาย
อืม
เอาทองมาแลกเปลี่ยนกันมีการมี gold leasing หรือว่าเอาทองเนี่ยไปฝากขายหรือว่าให้ยืมกันทุกรูปแบบนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ท้ายที่สุดมาแล้วเนี่ยการเล่นเกมนี้เนี่ยนำไปสู่การลด ปริมาณทองคำสำรองของสวิตเซอร์แลนด์ลง
อืม
ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับจากที่เคยมีสูงอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย ตันในปี สองพัน จนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่พันตันเอง
อืม
หายไป โอ้โห หนึ่งพันหกร้อย ตันนะ
ค่ะ
ในช่วงกว่าทศวรรษที่ผ่านมานะครับกว่าสิบปีที่ผ่านมาที่ทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการขายทองคำออกไปแล้วก็ที่ คนสวิสรู้สึกเจ็บใจนะคุณวัชรา
ค่ะ
ทองคำที่ขายออกไปเนี่ยส่วนมากจะได้ราคาอยู่ระหว่าง สามร้อย เหรียญต่อออนซ์ถึงห้าร้อยเหรียญต่อออนซ์ <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่ราคาทองเท่าไหร่ครับ
อ่าราคาต่ำ ใช่เพราะว่าจริงๆตอน โอ้โหวันนี้ก็ประมาณ สองพันสองร้อย กว่าเหรียญแต่จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าก่อนช่วงปี
อ่าพันสองครับ
สองพันแปด ราคาทองรู้สึกจะอยู่แค่ประมาณสักห้าร้อยเหรียญแต่พอ
อืม
คิว อี เนี่ยเกิดปั๊บเนี่ยราคาทองค่อยๆพุ่งแล้วก็พุ่งไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญปี สองพันสิบเอ็ด
อืม
ทีนี้เรามาดูว่า record สถิติเนี่ยของสวิสเนี่ยสวิสเนี่ยรายงานเป็นทางการนะคะอันนี้เป็นทางการว่าณปี
ครับ
สองพันสิบ เนี่ยสวิสอยู่อันดับหกมีทองอยู่ในทุนสำรองเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบ ตัน
อืม
เป็นสัดส่วน
นี่เพิ่มขึ้นจากหกร้อยกว่าตันในปี สองพันสิบสองนะ
ค่ะเป็น
แสดงว่าสวิสเนี่ยเพิ่งจะเริ่มตะลุยเก็บทองนะมาสองสามปีมานี้เองนะ
ค่ะ อืม
ครับ
ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีแค่ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เทียบกับของไทยของไทยตอนนั้นอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง มี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตันก็มีทุนสำรองอยู่ประมาณสัก สี่จุดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ
ครับ
ปรากฏว่า เขาบอกว่ามีการขายจริงๆเนี่ยช่วงนั้นอาจจะเป็นการขายเพลินหรือเปล่าหรือว่าเป็นนักการเมืองอยากจะขายเอาเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ขายช่วงปี สองพัน ถึง สองพันแปด เนี่ย
อืม
หายไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตัน
โอ้โห อ้อยเข้าปากช้างเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีขบวนการปล้นทองสวิสขึ้นมานะครับ
ค่ะ
โดย ทำกันอย่างขบวนการเป็นขบวนการและทำอย่างถูกกฎหมาย
อืม ค่ะ
มี ไอ เอ็ม เอฟ มารองรับ
อืม
มีนักการเมืองแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีคนในธนาคารกลาง
ค่ะ
ขายออกมามีคนในธนาคารกลางพา
อืม
Swiss National Bank เข้าร่วมแก๊ง
ค่ะ
Washington Agreement on Gold Sales เข้าไปในนั้นก็
อืม
เป็นหมูให้เขาเชือดนะครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าช่วงนั้นเนี่ยอ้างเป็นเหตุผลหรือเปล่าเพราะว่าสวิสเนี่ยเจอภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงศตวรรษที่ปลายปลายศตวรรษที่ยี่สิบ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยสวิสก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเพราะตัวเองก็มีจุดขายเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ เล็กๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีพื้นที่มากประชากรแปดล้านคนเนี่ยจะเอาอะไรกันมากนะครับถือทองคำอยู่ดีๆนะครับอันดับ
ค่ะ
top สิบของโลกนะครับแม้ว่าแปดล้านคนแต่ว่าถือทองคำเปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าประเทศในโลกเนี่ยอันดับ
ค่ะ ค่ะ
top สิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากๆนะครับถ้าเฉลี่ยต่อหัวรายหัวที่ถือทองกันอยู่เนี่ยโอ้โหสวิสรวยมากๆ
รวยค่ะรวย ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทำไมถึงดำเนินนโยบาย
อืม
ที่เขา จะเป็นด้วยการจงใจหรือว่าเป็นการ โง่เขลารู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเป็นการที่สมรู้ร่วมคิด
ค่ะ อืม
กับพวกแก๊งพิมพ์เงินเนี่ยในการที่จะยักย้ายถ่ายเททองคำออกไปผ่านการแก้ไข
ค่ะ
กฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผ่านการเข้าร่วมกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศผ่านการเข้าร่วมเป็นสมาชิก Washington Agreement on Gold Sales และผ่านความ เอ่อเชื่อถือนะฮะความความเชื่อใหม่โฆษณาชวนเชื่อใหม่ที่บอกว่าทองคำนี่ไม่สำคัญในการบริหารนโยบายทางด้านการเงิน
ค่ะ ค่ะทีนี้มันก็จะตัดสินละ
นะฮะให้เอา ระบบเงินกระดาษ
ตัดสินละสามสิบพฤศจิกายนว่า
ครับ
สวิสยังจะคงความเป็นประเทศที่ มั่งคั่งต่อไปขนาดไหนเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่ารวยกว่าบ้านเราสวิสนี่มี จี ดี พี หกแสนกว่า
ล้านเหรียญ
ล้านเหรียญซึ่ง
ของบ้านเราประมาณสี่แสนล้านเหรียญ
สี่แสนกว่าล้านเหรียญแล้วถ้าเทียบต่อหัวเนี่ยสวิสเนี่ยมีรายได้ต่อหัวนี่ แปดหมื่นหกพัน เหรียญ
อืม
ของเรานี่แค่ หกพัน
สี่พัน
หกไปหกเจ็ดพันเท่านั้นเอง
หกพันโอเคครับ ก็สำหรับเรื่องสวิสเนี่ยมันยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะว่ายังมีเนื้อหาที่จะต้องพูดคุยกันอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพูดกันต่อนะครับสำหรับเรื่องประชามติ
ค่ะ
ให้มี การทวงคืนทองคำของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ
เราจะคุยกันต่อเรื่องนี้นะครับเพราะยังมีเนื้อหาเยอะนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World ผมและคุณวัชราจรุณสันติกุลต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย